อ่านเชิญค่ะตั้งแต่ได้อะไร
เชิญครับ
เหลือ
เอาจะอุ้มใครกันแน่ตอนนี้โอ้ย
ทีละคนค่ะทีละคนเอาไปเอา
นี่คืออุ้มตุ๊กตาสองตัวนี้ตุ๊กตาตัวนี้มันมูลค่ากี่บาทเนี่ย ปึ๊บ ไปจ้าร้านไหนจ้า ที่บอก
ฤดูกาล
ลาโบติ ทางไหนคะทางนี้ค่ะลูก
ตรงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ดู
สวัสดีจ้าก่อนแล้วลูกสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าสวยก่อนจ้าสวยครับผมก่อนครับผมหล่อยัง
สวัสดีค่ะ ไปครับ
ไปเร็วๆมามามา
ไป จับมือไหม
ไปทานข้าวกันค่ะ
เอาลูกมา
จับมือไหม
จับมือใคร
ไม่จับ
จับมือพ่อไหม
จับมือได้ไหมคะ
เออ
จับได้ได้ไหมคะ จับได้ไหมคะ
เคยเห็นการเรียนหรือไม่เคย
คะ
เคยเห็นการเรียน
ไม่เคยเห็นแต่เห็นแต่ในเฟซ
ไม่เคยเห็นอ่า อืม
เห็นแต่ในเฟซ วิจับได้ด้วยอ่ะ
เราก็เหรอบ๊อบ
นี่วันนี้ชุดนี้เลยเหรอคะใช่
ไม่ อีกชุดหนึ่งเปลี่ยนไปแล้ว
เออ
วิมีอะไรด้วยมีที่เล่นด้วย
ระวัง
มีของเล่นด้วยที่นี่
โอ้มีหมองเด่นความตัวนี้ คุณโน้ตไปพัทยา
ใช่ใช่
พาลูกไปเที่ยวอะไรไม่รู้ไปเที่ยวไปเที่ยว
ที่มาแล้ว ไปเที่ยวไปเที่ยว
ร้านไหนมุมไหนจ๊ะ
มุมนี้จ้ะมุมนี้เลย จะได้ใกล้ของเล่นเด็ก
มีของเล่นด้วยจ้ะมีสไลเดอร์ด้วยจ้า
อันนี้พากลับขอนแก่นนะ
มาแล้วไปส่งที่บ้านที่โรงเรียน
โอ้
ในจ้ามีสไล
อัพขึ้นไหนดี
เดินทางนี้เดินทางนี้เดินทางนี้
เดอร์ มีตะลูด
ตรงไหนจ๊ะ
นี่ค่ะตรงนี้เลย
เลี้ยวซ้ายจ้ะ